ได้อยู่ที่ไอ้ผับ
แต่บัตรอะไร
กูผิดอะไร
ผิดดิ
ไปทำไม
พี่จูเล่น
ครับ
Tinder
พี่จูยังเมาเลย
แล้วผิดอะไร
ไอทีพี่จูเล่น Tinder เอ้าที่กูเล่นพวกมึงล้ออ่ะ
ล้ออะไร
ล้ออะไรกูแค่แนะนำให้มึงเล่น
อะไร
มา วันนี้ผมมาสอนเรื่อง
ครับ
คอคอรสอ
ควยอะไรสัตว์
เอาถาม
ไม่ด่าด่า
ชื่อด่าเอา น้ำลายไหม อ่ะน้ำลายไหมแปลว่า
น้ำลายไหลแปลว่า
นะ
แปลว่าอะไรน้ำลายไหม
มึงน้ำลายไหลดิ
น้ำลายไหม ไหลไหลอะไร
น้ำลายใหม่ก็เป็น ตุยใน
มันคือคำคล้องจองเห็นไหมน้ำลายไหม
นี่มึงต้องไปดู
ทำทำทำไมคนเรากับน้ำลายไหมมันเกี่ยวข้องกันยังไง
เป็นปุยนุย
ไม่ใช่
เป็น
มันมันคือมันคืออะไรอ่ะน้ำลายไหมน้ำลายไหมกับทำทำไมคนเรามันเกี่ยวข้องกันยังไง
เป็นคอรสอไง
ไม่ใช่คอรสอ
มันคืออะไร
มันคือคนเดียวกันที่เขียน
เหรอ
คือ
มันคือความคล้ายกันคือคนคนเดียวกันเขียนลายมือเดียวกัน
อ่า
ลักกี้มาเยี่ยว คือเขาต้องการจะสื่ออะไรอ่ะ
มาเคลียร์
ลักกี้มาเยี่ยว
อวดอวด
อวด
อวดโอ้ว่าเก่ง
อวดโอ้ว่าเก่งอ่ะถือว่าเปรียบเทียบ อ่ะแปลว่าอะไร
เขาแวะมา
เขาแวะมา
ถือว่าเขาได้แวะมา
มาเยือน
มาเยือนอ่ามาเยือน
อืม
เวฟมาเยือน
ลักกี้มาเยี่ยวก็
กินเหย้ากินเหย้า
อะไร
อะไร
เขาแวะมาเข้าห้องน้ำ
อ่า
อ่า
ได้หมดแล้วมันมันถือว่ามันเป็นคอบอยที่มันรวมไว้ด้วยกัน
เติมน้ำมันก็ได้
คอวย
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
อ่า
อ่า
อ๋อ
อย่างคำสุภาษิตที่แบบมันดังมากสุดในยุคยุคยุคหนึ่งที่มันเคยมีมา คนในใจนักเลง
อ่า
มันคือยุคเก่าไปแล้วมันเก่าไปแล้ว
อืม
แก่แล้ว
ใช่ ยุคใหม่ ยุคใหม่คำพวกนี้มันถือว่ามันเก่าไปแล้วมันได้ตายแล้วตกยุคไปมันคือคนคนในใจนักเลงคือตกยุคไปแล้วคำที่กำลังมาสุดคือโฟกมึงมึนไร
อืมอืม
อีฟอก
อ่า
ถือว่าเป็นคำที่ดี
แล้วใครคือชาตรีอ่ะ
ชาตรีไหน
ชาตรี
ชาตรี common sense อ่ะ
เฮ้ยเหยียดคนทำไม
เฮ้ย
ไก่ที่หมดจานการที่หมดจิ๋ม อ่า
การที่หมดจิ๋ม
เขาเขาต้องการสื่ออะไรไอ้คำเนี้ยคำคำเนี้ยแค่วงกลมมาเขาต้องการสื่ออะไรอ่ะนักเรียนทีเนี่ยลองบอก
อ่ากินหีให้เหมือนกินไก่
อ่ะ ถือว่าเกือบมาถูกทางแล้วขาดไปจุด
เขาอาจจะเปรียบเทียบก็ได้แบบไก่มันคืออาหารไงมันคือแบบสิ่งที่หล่อเลี้ยงผู้หญิงอ่ะ
อ่าถือถือยังถึงว่าไม่ใช่อยู่
อ่า ไม่ฟังที่กูพูดกูยังพูดไม่จบเลย
คิดว่าไง
แค่ขึ้นก็ผิดละ
มันคืออะไร อ้าวผิดอะไรวะ
ไก่ที่ไก่
นี่ไก่ที่หมดจานกับการที่หมดจิ๋มมันคือ
จาน ไก่ที่หมดจานการที่หมดจิ๋ม
มันคือคำง่ายๆเลย
คือคนที่หมดใจ
จานกับ
อ่า
อะไร
ไอ้เหี้ยโย
เหรอ
มันคือคำง่ายๆมันสั้นๆเงี่ยน คำว่าเงี่ยนมัน
อ่า
คือคนที่ติดหีมันแปลว่าคนที่ติดหี
เลยรวมมาเป็นคำ ใช่ เงี่ยน สั้นๆแต่ลึก
เขาตอบไปแล้วไม่ต้องพอแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้คะแนนแล้ว รั่วครับเป็นรูแหละแล้วเป็นรูเล็กๆแหละแบบเป็นรูที่แบบ
อ๋อรั่วเลยอ่ะ นะรั่ว
รั่วรั่ว
แต่ว่าด้านบนผมมาซับไป
ต่อเลยเวฟ
รั่ว
รอบานด้วย
อะไร
ไม่ม
ไม่ผมีซับแล้วในไลน์
ทางย้อนมา
เย็ดหีหมา
อะไรเรียกหีแล้ววะ
น่ะ
หมดแล้ว
เรียกหีหมาแตกในเลียหีขาด
ช้า
มันคือ
คำมันคือคำหยาบคาย
ใช่
เรียกหีหมาแตกในเลียหีขาด
มันมันมันรั่ววันนี้แหละ
มันคือคำที่
เนี่ย
มันคือการทารุณกรรมสัตว์ไหมมึง
แบบว่า มันลึกซึ้ง อย่างเนี่ยจูดีเพนเดนต์เก่งแต่ว่าเก่งแต่วงไว้ดวงไม่เก่งแต่ติด
อ่า
ติดสาวสาวตาย
ติดติดขี่
จูดีเพนเดนต์
นะ
ติดเหงื่อติด ได้ไหม
พูดอะไร
อย่างคำนี้ก็ได้นะแบบคีย์รักในรถ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกู
คีย์รักในรถอันนี้ได้
กูเขียนเองอ่ะแล้วนะ หลังในรถอะกูเขียนเอง
มันคือการบอกบอกเล่าไงว่าแบบเออตัวคีย์ของ character คีย์มันรักอะไรบางอย่างที่อยู่ในรถมันมากกว่านั้น
อ๋อ
ใช่ไหม โนอินพุต
กูรักเด็กมึงรถอย่างเงี้ย
ดีโนอินพุตนี่
โน
อันนี้ดีอันนี้ดีสุด
คือดีเลย นี่คือดี
อันนี้คือเสี่ยว
อินพุตซี่
ดี
กูเสี่ยวว่ากูอะเสี่ยว
ดีนะเนี่ยหลุยหลุยจบ ไหม
no in
หรือจบไหม
ดีดี no input เดี๋ยวเป็นคำที่ดี
ไหลจบมุ้ย
เนี่ย common sense มันคือมันยังคือมันยัง
ราเลียเองไง
เหี้ย
ต้องอ่านให้จบ
อ่านละคันนะอย่าอ่านนะ ถ้าอ่านแล้วจะแบบมัน
คันเลยเหรอ
คำว่าอะไรคำว่าอะไร
ไม่เอากูไม่อยากพูดว่ะ โกะ
ไม่อยาก
นน เขาบอกว่าเขาเขียนบทมาเพื่อกูนะ
อะ
ไอ้เฟิร์สถามว่าสนใจเอาโรนิน อาร์ ทู มาไว้เหรอ
โรนินอาร์ทู
ปล่อย ใช่เราปล่อย แบบเจ็ดพันบางทีก็หกพันลดได้ที่ราคานักศึกษา
พี่ว่าไงอ่ะ
แล้วเวฟบูมตี้อาร์ตอ่ะคือคือใคร
เฮียโรนินทูเลยนะเว้ย
เป็นผู้ก่อตั้ง
ก็ได้นะ
เป็นบริษัทเล็กๆที่สักวันหนึ่งจะเติบโต
อ่าก่อตั้ง
จากดักแด้จะกลายเป็นหิน
ทำไมดัก
มันย้อนกลับอ่ะ
ฮะ
มันมันคือคำย้อนไงมันย้อน
ทำไมดักแด้กลายเป็นหิน
มันมันเป็นอะไรที่มันลึกกว่านั้นเว้ยมึงต้องเข้าใจ มันคือนั่นแหละโรยพุทธมันคือการการเติบโต
วัฏจักร
Common Sense คือปีศาจ โนพุทธคือทหารที่เราต้องไปรบปีศาจ
อ่า เย
เราแฝงตั่วอยู่อยู่ใน Common Sense สักวันเราจะ take over
เทคโอเวอร์ด้วยเฮีย
ใช่ไหมไอ้บูม ไอ้บูมคนคิดปีศาจ
เทคเทค
กูเหรอ
ไอ้เหี้ย
take เลยบูม
ไม่ไอ้บูมช่วงนี้มันจะขายเมทัลชีตอยู่
เชี่ย
เอาตังค์ไปตีกะหรี่
เทคท่าน
มันจะเอาตังค์ไปตีกะหรี่
ผมจะตังค์ขายเมทัลชีทอะบวกกับเนี่ยเอารีเบลไปเป็นดาวแทนได้ไหม้
โอ
นี่ชอบพี่แบงค์ชอบพี่แบงค์
ให้ฟรีๆเขาเฮียแจก
รักที่สุดทุกวันนี้เขาเป็นไงพอเขามีแฟนแล้วเขาตื่นสาย
อืม
ตอนเขาอยู่บ้านเราในวันพุธเขาตื่นเร็วเขาไปออกกองของเรา
อ่า
อ่าจริง
บ้านเราแม่ง feel แฟนดีกว่าแฟนเขาอีก จริงนะ
อ่ามีเหตุผลอ่ะจริงอ่ะ
รถเอวี ที่เคยนั่งกลายเป็นสาวคนนั้นไปแล้ว
อืม
ใช่ไหมพี่พี่พี่
พี่ไหม ใช่ไหม
ใช่ไหม ตั้งแต่เขามีแฟนไงเขาก็ลืมเรา
ใช่
เขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเขา
เขาเปลี่ยนไปแล้ว
แล้วเว็บสุดหล่อ
เท่ขึ้น
เพราะว่าเพราะว่านี่ไง
จากที่กูเอาไปกูไปขนไฟกูกลายเป็นขนหินแทนให้
ทางนู้นอ่ะ
อ่า
จับกูไปทำอาร์ต
อืมก็ฟุกบางแคไงทีเนี้ย
นี่พลัง
นี่ Pulnlum Films
เรา
แค่ชื่อก็เมาแล้ว
ฟุกบางแคแคบางฟุก
แคบางคนอ้าว
บางแก
แคบางฟุก
เออ
อ้าว
คุกเนอ
แฟร์บางคุก
เฮ้ย
อย่างเวฟอยู่ไหนเนี่ยคือยังไง
เว็บอยู่ไหน
ไหวอยู่นี่
นั่นแหละคือคำถาม
ไว้อยู่นี่
เวฟอยู่ไหน
เวฟอยู่ไหน
เว็บอยู่ไหน ใครก็ตามหากูนะ อันนี้น่าจะเป็น
พี่
ลายมือของผู้กำกับชื่อดังคนหนึ่ง
คนไหนคะ
อ่า
ชื่อว่าเฮ้ยมึงทำอะไร
อ่า
อ่า
ฟรานซิสฟอร์ด
ชื่อนะชื่อนะ
เจมเขียว
จะ
เขียวไงเมาเขียว
เขียว
สีเขียว
เขียว
เขียวเขียว
แล้ว ไม่ขาวแล้ว
กูจะเหลืองหน้ากูแล้ว
ไม่ขาวแล้วเขียว โยจิมโบมาเยือนแล้ว
นี่
โยจิมโบ
จ้าบนอนเซนนี่ น้ำลายไหม
เออ
คือ
วสาสิทธิ์ฟุก อนาคต
ไม่เอา
อืม
ตอนนี้ก็เป็นแล้วนะ
นี่เห็นไหม หนังหนังดังเลยนี่เรื่องนี้เนี่ยเนี่ย B O R N เบิร์น
เฮ้ย อ๋อ
เบิร์นนะ
เหลียจับเลย
ที่อะไรอ่ะ แบบเออกระดาษมันเขียนเยอะแบบที่อะไรมันเต็มหมดเลย
อะไรข้างล่างเวมบูมอาร์ตี้มันเขียนเขาเขียนว่าอะไรวะบูม
เมื่อไหร่พี่ทามจะกลับบ้าน
บูมรักอะไรบูมรักบอส
อะไรวะ บูมอะไรวะ
แล้ว
อะไรวะเนี่ย
มึงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้บอสมาไอ้บอสมาเห็นนะบูมรักบอสอ่ะ
ทุย
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยเฮียง่วง
นี่คือหน้าความปริศนามึงเคยดูภาพฝันมาที่บอกว่า
พูดอะไร
Man in Dream ชายในความฝันที่เป็นเรื่องแบบที่เราจะจำชายที่หน้าคนในความฝันนี่คือหน้าของคนนั้น
อ่า
เคยเห็นไหมจำภาพนี้ไว้แล้วไปฝัน Man in Dream
เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
เคยดูปะ มึงจะจำภาพนี้เก็บไว้ฝัน
คุ้นๆนะ
ชายในฝัน ดีนะอะไรหลายอย่าง รักสุดเลยแบบในเนี้ย เอฟ ดับเบิลยู ดี
เฮ้
ฟักไวกิ้ง
ประกันเพื่อชีวิตเลยนะ
อ้วนลังสิตคืออะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉายาคนนี้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้
มึงจะลืมชื่อนี้ได้ไงฉายาเขาคนนี้
กูอะ
ลืมไปแล้วหรือเปล่า
เออมีดีไลท์อ่ะ
ตอนนี้เปลี่ยนมีที่ไรแล้ว
มันคือกระดาน hardcore ไงแบบกระดานเนี่ยไม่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 ว่ามึงจะเขียนที่อะไรก็แต่มันจะมีอย่างนี้ไปเนี่ยเจอได้จริงๆควยไร
เออมันต้องมีอะไรอย่างงี้จริงๆเว้ย
โคตรเสียว
แม่เล่ไอ้ถีมาจากไหน
นี่มันจะมีมันจะมีคอมเมนต์ตอบตลอด
ไอ้ถีมาจากไหน
มันถือเป็นกระดานดิจิตอล อัปเดตทุกเดือน
คืออะไรที่ตอน
อัพ patch อัพ patch กูเขียนบ้านกู
ปา
มึงพูดแม่งกับม้าอะไรเนี่ย สิทธิ์จานเวฟพี่อะไรเนี่ยเต็มหมดเลย
แฟนสุดหล่อ
ครับได้กลับบ้านสักที
เนาะ
มันเป็นคำที่แต่มัน
คิดถึงลุงเนาะ
ถึงไอ้เพชรมันนะ
เศร้า
คิดถึงลุง
มันมันมีหลากหลายรสชาติหลากหลายอารมณ์
ถึงไอ้แกมัน
แต่คือตอนเขียนคือเมาที่หายแล้วทุกคน มันคือไว้นะมันเลยออกมากระดานนี้ผมขายอยู่ที่ห้าพันบาท
ครับ
เอาไอ้เหี้ยอ๋ออ๋อมึงจะขายโอ้โห
ที่พูดมาทั้งหมดคือมึงขาย
เอาตังค์ก่อนกอง
อันนี้อันนี้คือ exhibition เหรอ
อะไร exhibition
อ่ะ
exhibition เหรอ
ใช่มันคือศิลปะ
แล้วภาษาญี่ปุ่นนั้นอะไร
อ่ะสี่พันห้า
ซื้อไปซื้อไป
เหลือลดให้จากห้าพันเหลือสี่พันห้า
คือมึงต้องซื้อเหรอ
อ่ะกูต่อนิดนึง
เดี๋ยวอะไร
สองร้อย
โอ้เฮีย
แถมปากกา
สองร้อยเฮียหายไปสามแปด ดีนะ ยินดีต้อนรับพี่ปามี่ เขาเป็นใคร
เป็น
ปามี่เป็นใคร
ยายยายยาย
แฟนลุงไง
เป็นนักร้อง
นักร้องอ่า
นักร้องชื่อดังท่านหนึ่ง
ปามี่เขามา
ชื่อดังเป็นไงชื่อดัง
ฮะ อ่าชื่อดังไง ปามี่
เจนมาแล้ว แบบเจน มอร์เฟียส คืออะไรวะ
เจนแมนฟิลด์
ปลาไหลจวด
ก็เลยชวด
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไม่เขียนเพิ่มนะว่าสาสิทธิ์จันฟุก
นี่
ไม่มึงอย่าเขียนกูไปลบ
บ้านนี้ไม่กินไก่กรอบ
ไม่เอาไก่กรอบต้องประท้วงนะ เนี่ย
โนไก่กรอบ ไก่กรอบมันคือศัตรู
โง่ไก่กอ
เราจะไม่กินไก่กรอบกองเราไม่มีไก่กรอบ
อ่า
กินแล้วเป็นเกา
เอ๊ะ
มึงไปมึงไปเฮี้ยนกองไหนนะ
เราไม่ให้ทีมไฟกินไก่กรอบ
ไปเฮี้ยนกองไหนวะ
นั่นเด็
เราจะไม่ให้คนในกองกินไก่กรอบเราจะแอนตี้เราชูนโยบายนี้ขึ้นมายกเลิกไก่กรอบเข้าสภา
อ๋อ
พี่คิดว่าไง
โอเค
เราจะไม่กินไก่กรอบ
เห็นด้วยเห็นชอบ
บางทีทีมไฟอ่ะยกตัวอย่างทีมไฟเนี่ยไอ้ตีวิ่งไปกินเฮ้ยกูขอกินไก่กรอบวันนี้ วิ่งเฮียเป็นเกาขึ้นไฟไม่ได้
จริง
ติดปัญหาแล้ว
อ่า อ่า
เรายกเลิกไก่กรอบ เราเป็นมากินหมูกรอบแทนกินคู่กับน้ำ Slurpee
อ่า
เทอราปีอ่ะ
ใช่เราชู Slurpee ออกมาให้
หมูกรอบ Slurpee
พี่คิดว่าไงเท่ไหมข้าวกองหมูกรอบกินกับ Slurpee
อืม
โอ้โห สุดยอดว่ะ
ดี คุณมีอะไรจะเสนอไหมนโยบายคุณ
ฮะ
คุณมีนโยบายอะไรจะเสนอไหม
ไม่มี เห็นเห็นชอบทุกอย่าง
ผมชอบดี
เอ้ย
ไอ้คุณไม่ฟังนะ
ไม่แดก
ผมขออนุญาตปิดไมค์
อ๋อ
ปิดไมค์เอาเลย
อ้าวเนี่ย
อ่ามีเรื่อง มีอะไรจะเสนอไหมครับคุณจูดิเพนเดน
ผมคิดว่า
อ๋อ
อ้าว
เขาเรียกอะไรวะ
ล้มแล้วมั้ง
ล้ำหน้าล้ำหน้า
อ่า ฮะ
ฮะ
อะไรล้ำหน้าพี่
ล้ำหน้าไง
ล้ำหน้ามันยังดีนะถ้าล้ำหลังอะล้ำหลังนี่ไม่ดีแล้วนิสัยไม่
แนวคิดไง
อ่าอันนี้ใส่เสีย
ดี นั่นรับหลังไม่รู้
มี item เหรอ
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
กูนี่ เฮ้ยเพื่อน
เทนมเทนม
ตอนเช้าตอนเช้าไม่กินนะ
มึงพลาดแล้ว
อืม
มึงพลาดแล้ว
อ่า
มาอยู่วงเนี้ย
ถือว่าคุณมาถูกทางแล้ว สิ่งที่เรามีคือการแบ่งปันการแบ่งปันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แบ่งปัน
แบ่งปัน
ความรู้สึกของคอรสอ
เฮ้ยเอาดี
ออกแบบสไปซี่หน่อย
สไปซี่
เอ้ยนมกับ
โอ้โห
ไอ้ที่เป็นเผ็ด
นมอะไรอะ
นมกับของเผ็ดมันอาจจะคู่กันได้อะ
หนมเหี้ย โอ้ย
ไม่เชื่อหรอก
หุยเลย
อืม
กูได้กลิ่นหอยลาย อ่ะ
เราจะเขียนนี่พี่ไม้
เฮ้ยจกจกให้หน่อยจกให้หน่อย
พี่ไม้ลูฟี่
เฮ้ย
เนี่ยมีเต็ดด้วยนะ
โอ้โห
มิกกี้เมาส์
ไม่รู้แต่เวลาสองสาวที่ไรเจอคนในอะไรทุกทีเลยไม้
ไม้ลูฟี่
กาย โอ้เจอทุกทีเลยสาวหมวยอ่ะ
มันไม่ธรรมดาเว้ยจิตของผู้ชายผู้ชายเกิดมาคู่ผู้หญิง
อ่า
อันนี้คือเรื่องปกติ
แล้วว่าสาเนี่ยชอบผู้ชายชอบผู้หญิงสรุป สรุปว่าสาเป็นผู้ชายไหม
สรุปกูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ้าวถามตัวเองเลยถามกูเลยรู้ไหม
เออ
เมาไหมเนี่ย
เอ้า จี้กูอีกกูผิดตรงไหนเนี่ย
โอ้มึงอ้วนอ่ะมึงนั่งแล้วมึงกูดูกูต้องนั่งกอดเข่าอ่ะ
เหยียดอ่ะ
เหยียด
อันนี้คือนานไม่ได้นะ เกินไป
เขาเหยียดคนแบบนี้นี่เป็นทำยังไง
ฮะ
เขาเหยียดคนอื่น
เหยียบไม่ดีเรื่องเชื้อชาตินี่ย้อนมาปีเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเป็นปีที่โด่งดัง
เออ อ่
มันมีอะไรวะปีนั้นมี
มันเพิ่งมีเองเหรอวะ
โด่งดังด้วย
อะไรวะปีปีนั้นมีอะไรปีนั้นมีอะไร
า
ปีนั้นมีอุกกาบาต
อ่ะอุกกาบาต
อุกกาบาตใหม่แบบ
มันแค่ผ่านโลกไปแต่ว่าเขาไม่ได้มีออกข่าวเลย
ชื่อ ชื่อ อ๋อ
อ๋อ
อเมริกาดอนเลยจัดการนะ
ใช่มันคือเรื่องอาร์มาเกดดอนเราส่งผู้กล้าไปทำลาย
อืม
ส่งบรูซวิลลิสไป
ใครอ่ะ
อ้าว
ย้อนย้อนกลับมาย้อนกลับ
อ้าว
เกิดไม่ทันนะ
มา
กลับมา
ดิ
ปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
ที่ไหน
ไม่ได้แก่ไง
อ่าหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
มันคือเรื่องแบ่งเชื้อ
นี่แหละ
อ้าว
ชาติระหว่างอับราฮัมลินคอล์นกับโอบามา
อ้าว
อ่า
ที่เขาได้สร้างเรื่องขึ้นมา
อ่า
แบบอับราฮัมลินคอล์นบอกเลยเอ้ยโอบามามึงเป็นประธานาธิบดีคนแรกไม่ได้หรอก
เพราะว่า
เพราะมึงผิวสี
อืม
นี่มันคือการเหยียดละ
อืม
อับราฮัมลินคอล์นเลยทำการยกเลิกทาส
แอะ
อ่า
พี่จูหน้าม้ายาวตัดหน้าม้าใหม่ได้แล้ว
เพื่อแบบว่าเออทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน
อ่า
แต่ก็ยังเว้นวรรคให้คนอีก
ดุ้งอะไร
ก็คือยัง
ได้นมเลย
ยังมีอีโก้มาอีกทีนึง
โอ้โห
เออ
เล่น Tinder ทำไมก่อน เอาส่งดูดิ
ดี นั่นแหละ มันคือแค่นั้นแหละ ไม่มีใครฟังกูไงกูเลยต่อจบ
กูฟังกูฟังอยู่น่ะ
ฟัง
กูฟัง
ดีแล้วให้
อยู่
อยู่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันจบให้มันจบไปในปีเก้าเจ็ดศูนย์
อ่า
เออ
มึงก็ขยันสอนเหลือเกิน
อ่าปีต่อมา
อุกกาบาตบินผ่าน
ปีต่อมาดีกว่า
ไอ้เหี้ยคนได้เงินเดือนไม่เห็น
โลก
ฮะ
สอน
อะไรวะ
อ้าว
เนี่ยหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์มันมีอะไร
เล่นไม่เป็น
มันมีโรนิน
อ้าว
ภูทร
ครับผม
ไม่แล้วแล้วประเด็นคือไอ้เชี่ยเนี่ยแม่งอะไรไม่รู้น่ะ
ภูทรคือชื่อจังหวัดจังหวัดหนึ่ง
ฮะ
เป็นไรไม่รู้น่ะมันมันจีจีไปแล้วเนี่ย
เอาเชียเปีย เปียเฉยเอา
เออมันเปียไปแล้วดิ
เอ้ย
ของกูนั่นน่ะ
ชิเป่ง
มันเปียไปแล้วน่ะ
โอ้ยมันหักอ่ะคี
เออ
อะไร
กูยังไม่ทันใช้เลยแม่งแม่งเปียละ
อ่าตีมึงต้องเอานิ้วหนีบแล้วล่ะ
อ่ะ
อ่ะ
นี่นี่แฟนนี้แฟนนี้อ่า
เอ้ยมีวิธีเอาตะเกียบหนีบตะเกียบมันหนังยาง
ได้เหรอ
อืม
ไก่ไข่เกิดก่อนกัน
จริง
เคยคิดไหมไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน
แกะอะไร
ฮะ
ฮะ
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ครับโบ
อืมคาโป้คาโป้คา
ไก่ไง
ฮะ
โป้ไทยประดิษฐ์
ไก่
ทำไม
ไก่
ทำไม
มันเกิดจากแพลงก์ตอน
ถือว่ามาถูกทาง
ร้อยพี่นะเอา มันไม่เอาตะเกียบมาวางดีๆแล้วก็ต้องมัดหนังยาง
โกโบโกโบ
เดี๋ยวไม่เห็นนะ ไม่เห็นเลยเลย ทำไมโกโบมีกลิ่นวะ
เฮ้ยเฮ้ย
แรงกินแรง
วันนี้เว็บใส่เสื้อใคร
ไส้บุก เหมือนเดิมเลยตรงเมื่อวาน
สุดยอดเลย ซักแล้วนะ กูได้กินโหระพากูกิน
พวกอยู่ในห้อง
เนาะ อร่อยนะ หอมอ่ะ
พรุ่งนี้ไปเรียนเช้า เฮ้ย
เฮ้ย
มีเวลาสบายเลย
เพราะอะไร
พอแล้วนะ
พอมัน
ประมาณเลย
หอมมาก
ประมาณนั้น
เย็ดไฟส้ม